สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางกัลยาแก้วทอง กลุ่มทองม้วนบ้านสุมข้าม มีสมาชิก สามสิบ คน เริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสตรีบ้านสุมข้าม ร่วมกลุ่มทำขนมทองม้วนเป็นอาชีพเสริม เพื่อเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว ซึ่งจะทำในช่วงเวลาหลังเลิกงาน เกษตร โดยมีกศน.อำเภอบ้านโคกเข้ามาร่วมสนับสนุนด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะวิธีการทำทองม้วนนะคะนำส่วนผสมในการทำทองม้วนซึ่งได้แก่แป้งอเนกประสงค์กะทิน้ำตาลเกลือน้ำผสมให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันแล้วก็พักแป้งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นนำแป้งที่ผสมให้เข้ากันแล้วมาผสมกับไอ้สมุนไพรที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็นำนำแป้งตักเข้าให้เข้ากันไอ้ผสมกันแล้วก็ตักลงใน เครื่องทำทองม้วนพอเวลาแป้งสุกเราก็ม้วนแล้วก็ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ
ค่ะ ต้นทุนการทำทองม้วน ต้นทุนอยู่ที่ สองร้อย บาท ขายได้ สามร้อยห้าสิบ บาท กำไรได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะ จุดเด่นกลุ่มทองม้วนบ้านสุมข้าม ได้คิดทดลองร่วมกันได้นำสมุนไพรที่มีอยู่มากในชุมชน มาเป็นส่วนผสมของทองม้วน เช่น ตะไคร้ใบมะกรูด ดอกอัญชัน เพื่อเพิ่มรสชาติและเป็นที่นิยมของผู้บริโภคมากขึ้น จำหน่ายได้มากขึ้น สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สาม หรือในเพจ เฟซบุ๊ก ขนมทองม้วนกลุ่มสตรีสุมบ้านสุมข้ามค่ะ